ถ้าวันหนึ่งเราซื้อ SSD ตัวเดียวเนี่ยแล้วสามารถใช้ได้ทั้งเป็น SSD ในคอมพิวเตอร์หรือ SSD พกพาได้เนี่ยน่าจะดีนะครับ วันนี้ผมก็เลยมีเจ้า orico นะครับที่ X กับทาง SEAGATE เป็น SSD แบบพกพาเนี่ยมานำเสนอกันครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมมี SSD ตัวหนึ่งเรียกได้ว่ามันไม่ได้ของใหม่ มันไม่ได้เป็นของแปลกหรอกครับ มันก็คือกล่อง SSD นะครับที่สามารถทำ SSD internal เนี่ยที่อยู่ภายในคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถทำเป็นบล็อก external ได้นะครับ เป็นตัวกล่องจากทางของ orico นะครับ ซึ่งแบรนด์ orico เนี่ยจริงๆ เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าดังมากๆ เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าพรีเมียมของอย่างดีทำพวกอุปกรณ์เกรดที่ระดับสูงๆนะครับ แต่วันนี้ครับเขามาทำคู่กับทางแบรนด์ SEAGATE นะครับขายเป็นแพ็คแบบในกล่องอย่างนี้เลยนะครับ เป็น orico X SEAGATE นะครับ เป็น Portable SSD ซึ่งเขาจะมีความจุอยู่ 2 ขนาดด้วยกันนะครับ เป็น 500 กิกกับ1เทราไบต์ราคาเนี่ยบอกได้เลยว่ารอบนี้จับต้องได้ง่ายมากอยู่ที่ 2,190 บาทนะครับสำหรับในส่วนของตัว 500 กิกและในส่วนของตัว1เทราไบต์เนี่ยอยู่ที่ 4,130 บาทนะครับ ถือว่าราคาเนี่ยพอๆใกล้เคียงกับ SSD ที่เป็น internal ภายในตัวเคส แต่ว่าคุณจะได้บล็อกอย่างนี้ด้วยนะครับ โดยภายในกล่องนะครับเขาจะมีสาย USB Type A นะครับที่เป็นหัวแบบ USB 3 นะครับ Type A to Type C 1 เส้นเพื่อเอาไว้ใช้งานกับคอมพิวเตอร์ทั่วไป แล้วก็อีก 1 เส้นนะครับเป็น USB C ทั้ง 2 ด้านนะครับ เอาไว้ใส่สำหรับแบบพวกโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆที่มันมี USB C นะครับถามว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ CC ไหมหรือว่าต้องใช้ AC ถึงว่าจะวิ่งได้เต็มนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า SSD ตัวนี้ไม่ได้ performance สูงอะไรมากมายนะครับ ความเร็ว read write อยู่ในช่วงประมาณ 500 กว่าๆนะครับ ดังนั้นใช้หัวไหนก็สามารถวิ่งได้เต็มสเปคเหมือนกัน ตัวกล่องครับ จุดเด่นของเขาเลยก็คือเป็นกล่องสีใสนะครับ เป็นของแบรนด์ orico นะครับ ตัวกล่องถ้าเรามองเข้าไปทะลุเราจะเห็นตัว SSD อยู่ภายในนะครับ เป็น SSD ของทาง SEAGATE ความจุนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่1 TB ที่ผมหยิบมานะครับ แล้วเขาก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นความจุ 500 กิกทั้ง 2 ตัวหน้าตาเหมือนกันต่างกันแค่ไส้ด้านในอย่างเดียวนะครับ ตัวกล่องตัวนี้นะครับ เราสามารถถอดเปิดอย่างนี้ได้ด้วยครับ นี่เราสามารถเลื่อนเปิดอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยน SSD หรือว่าถอดตัว SSD ออกมาใช้งานทางด้านนอกนะครับ ถ้าใครซื้อแบบตัวนี้มา แล้วที่บ้านคุณมี SSD เหลืออีกเยอะหลายตัวเนี่ย คุณสามารถนำมา swap ปรับเปลี่ยนนะครับในการใช้งานได้ถอดได้ง่ายๆนะครับ ตัวกล่องบอกได้เลยว่าของทาง orico เนี่ยมีความเสถียรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นสีใสด้วย SSD ภายในกล่องที่เขาให้มานะครับ จะเป็นตัว Seagate Barracuda นะครับผมเป็นตัว SSD ที่เอาไว้ใช้งานเก็บข้อมูลทั่วไปเน้นในการ read write ในชีวิตประจำวันนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นตัว High Performance เหมือนตัว FireCuda นะครับ แต่เท่านี้ก็มีการอ่านเขียนข้อมูลที่รวดเร็วมากกว่าตัว external hard disk ที่เป็นแบบจานหมุนค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ เรื่องของความแรงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบกับโปรแกรม Crystal Disk Mark นะครับผมซึ่งผมมีการทดสอบขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูผลการทดสอบกันครับ โดยการทดสอบนะครับผมจะใช้โปรแกรม Crystal Disk Mark นะครับลอง Test Speed Read เนี่ยได้อยู่คะแนนที่ 568 นะครับแล้วก็ในส่วนของค่า Write เนี่ยอยู่ที่ 542 ก็ถือว่าสูงมากๆนะครับแล้วถ้าสมมุติเราดูในบรรทัดสุดท้ายเนี่ย Read 4K นะครับได้ถึง 30.23 แล้วก็ Write เนี่ยสูงถึง 41.49 นะครับใช้งานในชีวิตประจำวัน Copy ไฟล์ข้อมูลต่างๆเนี่ยไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สบายมากๆนะครับและมีอีกหนึ่งอย่างที่เราจะมาลองดูกันนะครับก็คือการ Copy ไฟล์ข้อมูลแบบใช้งานจริงนะครับเป็นการ Copy ไฟล์ Footage ถ่ายงานของผมนะครับเป็นไฟล์ WinRAR ใหญ่ขนาด 50.9 กิกนะครับตีไป 51 กิกผมจะลองทดสอบโดยการลาก Copy ลงโน้ตบุ๊ก1รอบแล้วก็ใช้โน้ตบุ๊กนะครับลากไฟล์ลงมาที่ตัว SSD อีก1รอบลองดูเวลาว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นเลยว่าตัว performance ในการ read write เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ เร็วกว่าการใช้งาน hard disk แบบพกพาทั่วๆไปเนี่ยขั้นต่ำๆเลยนะ 3 เท่า แต่ถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยโดยประมาณ 5 เท่าครับ และข้อดีของกล่องพวกนี้นะครับคือการตกแตกหรือว่ากระแทกอะไรต่างๆเนี่ยข้อมูลไม่เสียหายตัวกล่องเนี่ยอาจจะแตกเพราะว่ามันเป็นตัวกล่องพลาสติก อันนี้บอกกันตามตรงเลย แต่ว่าข้อมูลตัว SSD เนี่ยไม่เสียหายเหมือนกับตัวฮาร์ดดิสก์จานหมุนอย่างแน่นอน เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ทนทานต่อการกระแทกเยอะมากกว่านะครับ ตัวกล่องไม่มีอะไรเยอะซับซ้อนมีรู USB-C ตัวเดียวเสียบใช้งาน พอตอนใช้งานปุ๊บ ก็จะมีไฟกระพริบบอกสถานะการทำงานอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเจ้า Orico X Seagate Portable SSD แบบพกพา หาซื้อกันได้แล้วนะครับ ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วไปก็ไปลองเดินดูกันละกันสำหรับใครที่กำลังมองหาฮาร์ดดิสก์พกพา SSD พกพาตัวหนึ่งที่จะเอาไว้เก็บข้อมูลแนะนำเลยครับสำหรับเจ้า Portable SSD ตัวนี้ ใครที่ชื่นชอบรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ